กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ กับมื้อนี้สาวบัวก็มาหาทั้งเอื้อยหล้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะสาวบัวบ่ได้มาแต่ลนแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาอีกเทื่อนี้เนาะ ก็ถือว่าเฮือนเอื้อยหล้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ช่างเพิ่นกำลังสิเฮ็ดหลังคาเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวบัวพาไปทักทายสบายดีกับทั้งเอื้อยหล้าหรือว่าทั้งช่าง ไปเบิ่งไปชมนำสาวบัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย โอ้ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ทั้งเอื้อยหล้ามาพอดี สบายดีเอื้อยหล้า โอ้ มาแต่ไสนี่
มาแต่เฮือน
เอา บ่ได้นอนนี่บ่ซะเอื้อย
นอนเมื่อเช้า
เมื่อเช้านี่
แม่นแหละ
ให้ผู้ใหญ่เด้อซะ
บ่ได้มานำ
บ่ได้มานำ เพิ่นอยู่ตักน้ำตักในเด้อเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
ไปซื้อน้ำแข็งมาให้ทั้งช่างเพิ่นบ่
บ่ เอ้ย บ่ฮู้ว่าสั่งมาเลย
เพิ่นหากะมามื้อนี้บ่ซะเอื้อย โดย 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 เนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวบัวพาไปเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง โอ้ พ่อแม่พี่น้อง ถือว่าช่างเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนเอื้อยหล้าแล้วนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีเด้อช่าง ให้มาได้จักมื้อแล้วนี่ บ่ ทางช่างเพิ่นหากะมาบ่เอื้อย
โดย
เนาะ สบายดีน้องละ สบายดี สบายดี อันนี้ของฝากเจ้า ขนมเนาะ
บ่ แม่สิเมียนอยู่
ผู้ใหญ่นั่นบ่ได้มาเนาะ
โดย
ฉันเพิ่นมากับเพิ่นก็นอนนี่แหละเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น อันนี้ที่ออกไปนอนนอก ใช้ทางนอนนี่
โดย โดย บัดนี้ช่างเพิ่นนอนนี่เนาะ
โดย
ทั้งเฮือนน้องทงได้สะเอื้อย
อันน้องทงกับน้องเพิ่นเด้ แต่สั่งแก้วนำเด้
เพราะว่าทางนั้นก็หลายคนแหละเนาะ แบบยุ่งๆเลยเนาะ <laughs> วันนี้ถ้าช่างเพิ่นมาแล้วก็ทั้งเอื้อยก็สิไปนอนอยู่
อยู่เฮือนพุ้นแหละ
อยู่เฮือนพุ้นเนาะ
โดย
เลย เลย สั่งท่อมาหลายแท้นี่ อันนี้สั่งมาแบบสิเฮ็ดห้องน้ำบ่นี่ ว่าสิใช้จักท่อนี่
จักหกท่อเหรอ ก็บ่ฮู้
ตัวนั้นเด้ซะ เฮ็ดเบิ่งจูดขยะบ่
แม่น
เຈົ້າหากะมามื้อนี้บ่
มามื้อนี้แหล้ว
มื้อนี้
มามื้อนี้ มาพวกมื้อนี้เด้
อยู่ตั้งแต่มื้อก่อนพู้นบ่ หากะมามื้อนี้เนาะ
หาสิมามื้อนี้แหละ แต่เมือแต่กี้พุ้นแหละ
โดย โดย ว้าเนาะ พ่อแม่พี่น้อง
ไม้ขึ้นไปนี่แหละ
โดย โดย แล้วก็เริ่มเฮ็ดหลังหลอกหลังคาแล้วเนาะ
เริ่มมาเฮ็ดหลังคาเนี่ย
<laughs> เนาะ หกคนบ่
จ้ะ หกคนคือเก่า
คือเก่าเนาะ <laughs> เดาะเบิ่งก่อน ไม้ก็ครบเรียบร้อยแล้วนี่
เอาตัวกลางเขาก่อนเป็นหยัง ตัวกลางเขาก่อนยังไง ก็ได้ ก็ได้นะ ก็คือบ่เอาเข้ามานอกพี้ เอาเข้าทางในพี้เป็นหยัง
กำลังเอาไม้ขึ้นพ่อแม่พี่น้อง
บ่ ถืกแล้วจะใส่น่ะ บ่ถืกจะใส่ เออ ถืกแล้วเห็นบ่นั่น เออ
เขาฮู้อยู่ ถืกอยู่
แล้วคือบ่เห็นฮู้วะ
มันคดได้ เออ บิดไปได้นะ มันคดได้ ลวกเป็นทางนะ เออ เอาแค่นี้ มีบิน มีบิน มุมเดียวไว้ใช่ไหม มุมเดียว เออ เออ เดี๋ยวเบิด เบิดเดียว นี่น่ะ ชุดเลย เอาอยู่มันบ่ถึง
เดี๋ยวไปเบิ่งที่เขาเจ้าขุดสิเฮ็ดห้องน้ำพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งจุดขยะเนาะ เดิกกว่าเก่านี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้อยู่ได้ บ่เอาหินเกียร์ก็ได้ มันต้องมีเอาปูนออกเดียวมันนี่
ตอนนี้กำลังยกไม้ขึ้นพ่อแม่พี่น้องเนาะ หรือว่าใส่คือใส่คางพ่อแม่พี่น้อง ว้าเนาะ สบายดีด้วยไหม สบายดีเนาะ กำลังเก็บเครื่องเก็บของบ่
ได้ ให้พัก ให้ช่างพักผ่อนดี
สิกลับไปนอนพุ้นอีกแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น โดย ไปนอนพุ้นแหละ พุ้นแล้ว พุ้นแล้ว
สิป้าให้ทางช่างเพิ่นนะ
ต้องมีบ่อนนอนเด้ ช่างเฮือนน่ะก็เต็มเลย มีช่างหลาย
ช่างหกคนเนาะ บ่เต็มบ่นี่เนาะ
เต็มแล้วนี่แหละ พอดีแหละ หนาว
พอดี แบบแหย่กันเนาะ ซำฮ้อนนี่ โอ้ยเนาะ
ฮ้อนนี่พอแล้ว
แม่นๆ เอ้า ช่างเพิ่นก็เอาผ้ามาอยู่บ่
เอามา หักป้าไว้อยู่หั่นนะ บ่ได้เอาเมือ ของเพิ่นตุ้มชุดก่อนหั่นเด้
เฮาก็แอบๆ ไว้เนาะแม่เนาะ โดย โดย
ป้าไว้เพิ่นต้ม เดี๋ยวเพิ่นหนาวเพิ่นก็ตุ้ม บ่หนาวเพิ่นก็นั่น คุมก็สี่พื้นบ่อยู่หั่น
แบบ อันนี้แบบเฮาเลี้ยงข้าวบ่
เพิ่นได้โตเองแน่นะ ซื้อกินให้เพิ่นแน่ ซื้อให้เพิ่นแน่
โดยเนาะ ทางนั้นก็แบบ ฉีกผ้าฉีกหยังอยู่เนาะ
หมุนปุ้ยเลย
เป็นหยังนะ แตกบ่
มันแตก มันตก นี่เห็ดดูด
ทับได้เนาะ เต็งบ่
นี่ บัดนี้คันบอกไปให้เขาเบิ่ง
ตกใส่บักเอิญก้อนหิน
เพิ่นเฮ็ด
แต่กี้ใหม่ๆ บ่
ไม่ ก็บ่ใหม่แล้วแบบนี้แหละ <laughs> ถ้ามันของมันเป็นแล้วมันจะเป็นเลยเด้เนาะ
บ่เป็นหยังแหละ ไปติดใหม่
มันหักตายเลยนะ ตายเลย
ไล่หยังชาชูช่างกินมื้อนี้ ปกติอันทั้งแม่บ่เฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นกิน
ถูกอันแต่รุ่นก่อนหั้นกับซื้อมาให้เพิ่นกิน เพิ่นอันนั้นบ่เสียงแน่ ซื้อนำกัน ซื้อกินนำกันนั่นแหละ เพิ่นซื้อมาให้เพิ่นแน่ ตอนเช้ามาให้เพิ่นปั้นข้าวต้องซื้อมา
ทางบ่าวเสียงแน่เนาะ ซื้อข้าวมาเลี้ยงทางช่างเนาะ
แม่น
เพราะว่าเป็นงานเราเนาะ
โอ้ย บุญแน่ตรง โอ้ย เห็นอะไรในนี่ดูลูก
ได้เที่ยวไปเที่ยวมาได้บัดนี้เนาะ
แม่น
บ่เป็นหยังเนาะ กะบ่ค่อยไกลปานใดเนาะ
อยากแล้ว ให้ลูกอย่าให้
พุ่นเนาะ ทางช่างกะแบบรีบเฮ็ดพ่อแม่พี่น้อง
ขนมนี่อะ
ป้าเนาะ ดีใจนำเอื้อยหล้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่โดนบ่นานก็ได้นอนเฮือนใหม่แล้วเนาะแม่เนาะ
ของช่างเพิ่นเฮ็ดคราวเดียวนึงนะ
โดย ก็สิเฮ็ดห้องน้ำใส่จักท่อไหม
จักท่อละ สี่บ่หรือหก
ค่ะ สามท่อ
ข้างละสามท่อ หกท่อ
มอนบ่ได้หายได้มอนงามเพื่อเอาเมื่อ
มอนงาม
เอ้า ทางช่างเพิ่นสิมีหมอนบ่ซะ
มอนมันงามโพดเลยจ้ะ
มีอยู่ เพิ่นเอามาอยู่ ถุงไผถุงมัน ถือมา
ติ
มันแล้วนี่คือจัง
เจ้ แซ่บบ่น้องหล่ะ ฮะ แซ่บบ่ แซ่บ แซ่บเลยเฮ็ดได้ยกโป้ ยกโป้เป็นบ่ ยกโป้ อาย บ่น้องหล่ะ แซ่บบ่เจ้ากะ แซ่บ แซ่บ เฮ็ดแซ่บเฮ็ดได้ได ยกโป้บ่ <laughs> เนาะ พ่อแม่พี่น้อง
อีหล่าได้ใส่ แซ่บเฮ็ดได้
ยกโป้ ยกโป้ ยกโป้ลูก
บ่เป็นเจ้าบ่จักเจ้า
ป้า หูหลังแคบเนาะเพิ่นเนาะ
รวย
ไม่เก็บมาเป็นอะไรเราได้เลย มาเก็บมาวันนี้
ให้พากันกินข้าวแล้วบ่จ๊ะ ทางเอื้อย
ยัง ตอนสวย ตอนเช้าเลย
ทางเขาเที่ยงไปซื้อหรือแนวไหน
ไปซื้อนะ
เออ ไป
จักหน่อยก่อน
จักหน่อย 12 โมงเลย เออ จะบอกว่ายังเช้าอยู่ ยังบ่ได้ข้าว
จะหน่อยสร้างเพิ่นอยากแล้วเนาะ
ยังกิน แม่นแหละยานเพิ่นมายังบ่ได้ปั่นข้าวก็มีเลย
แม่
เสือเขเสือข้ามอิหยังไป
อืม
กับบ่สบายเนี่ยไปหุ่มไปหาคลินิกนี่
ทางเอื้อยเพิ่นนี่บ่ เป็นไข้บ่เป็นไอไอคือเก่า
อืม เอาอยาก เจ็บอยู่ดิ
เจ็บเจ็บยังนะ
เจ็บคอ แม่มันคัน
อืม แรงเนี่ย
คันหยาบหยาบ
ว้า
อันนั้นน่าจะทำให้
เป็นยังล่ะ
จักรู้เป็นยังไง มัน จักมันแผลเป็นยังไงตอนแรกเป็นทางหลังเลยกับลามแบบ คันเก้า
แบบ
ใส่สิขาด
เอาบ่ได้ทายาหยังบ่
ถ้าก็ไปหาหมอเอายาให้มาทา
อืม
ลูกไปได้หมดเลยนะ
แบบแดงเลยเนาะ
ยอมไหม มันหาย
แม่
หืม
มันนอนเอามือไก่หน้าผากอยู่
มันขิด
กลุ้มใจบ่
อีนี่
ผู้น้อยเห็นบ่
เฮ้อบ่ได้กุ้มใจเฮ้อ
อีนี่น้อยเลย
แม่กุ้มใจบ่เฮ้อ
อันนั้นเป็นตะลนนะบ่นะ
บ่ฮะก็เป็นบอล
อืม กลุ้มใจบ่ กลุ้มใจบ่ฮะ <laughs> กลุ้มใจเดียวก็ได้อยู่เฮือนงามเลย
อันนี้ออก นะ
เป็นอะไรก็ได้อยู่เพื่อนงาม
ผู้ใหญ่นั่นบ่มาอีกเนาะ
โอ้ย
<laughs> มาอยากยากลำบากหน่อยเนาะ
อ่า ผู้ใหญ่อยู่ในพระเฒ่าแล้ว
อย่านะลูกมุกแม่นะ
เพิ่นอ้วนเนาะมายากเนาะ
ตักน้ำตักในแล้วก็
อืม
เบิ่งพระเฒ่าแล้วคนยามบ่ค่อยแข็งแรง
ทางพ่อเฒ่าอันบ่
อืม
โดย เจ็บขีดเนาะ
โอ้ยหน้าตานะเป็นตาย้านแท้อันเนี้ย เพราะว่ามันเป็นแผล
อืมโดย
อืม
ป้าพ่อแม่พี่น้อง มีดอกไม้เนาะ ตั้งหน้าบ้านนี่พ่อแม่พี่น้อง แบบงามเลยนี่ โอ้เฮ็ดแบบใหม่แล้วนี่ โอ้ผืดเนาะเนาะน้องละ จะยุ่มเป็นบ่นี่
จุ่มบ่เป็น
ยุ่มบ่เป็น พ่อแม่พี่น้องเนาะเฮ็ดแบบใหม่แล้วนี่ ทางเอื้อยเพิ่นเฮ็ดแบบใหม่ยุ่มแต่ก็ยุ่มผืดคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ อืม คัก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  ถือว่าปลูกไว้หน้าบ้าน มีต้นหมากม่วงพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าต้นลำไย หลายสิ่งหลายอย่างพ่อแม่พี่น้อง ว้าชาวบัวก็มา แต่ลนแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมาอีกบัดนี้ถือว่าทั้งเอื้อยเพิ่นมี ต้น ดอกไม้ ไว้ปลูกไว้ตั้งหน้าบ้านพ่อแม่พี่น้อง คักอีดี เนาะ ขนเครื่องขนของเลย สิกลับแล้วบ่แม่
ยัง สิไปซื้อของกินอยู่ หักคนมาไว้
ขนมาไว้เนาะ เต็มรถนะมื้อนี้เนาะแม่เนาะ
เต็มรถ เบิ่งลูก
<laughs>
เบิ่งอะไร ไปให้ขึ้นได้
ป้าซื้อใหม่บ่นี่
แม่น ซื้อใหม่
ไผซื้อให้แม่
บ่เสียง
ทางบ่าวเสียงบ่
แม่น
อันเก่าได้ไหม
แต่แรงเก่งอยู่กันได้ขี่ก็บ่ได้
มันพังบ่
มันพังแหละ คันบ่ไปแปลงใหม่
สิขนเสื้อผ้าเมือไว้แล้วก็สิซื้อของอยู่ของกินมาให้ทางช่างเพิ่นเลยบ่
ไอ้จะไป อันนั้นไปขี่รถไปซื้อ
โดย โดย ทางแม่ก็สิกลับแล้วเนาะ <laughs> ทั้งลูกก็บ่รบกวนเด้อแม่เด้อ สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อแม่เด้อ โดย สบายดีเนาะ สบายดีเด้อน้องละ
สบายดีลูก
สบายดีน่ะ จากความได้เนาะ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวไปหาทางเอื้อยหล่าก่อน นี่ก็เก่งแท้อันนี้ ว้า พ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นสิย้ายบ้านเลยนี่
เก่ง
<laughs> เก่งเนาะ
ยังคงบอกยัง
<laughs> ขนมาได้บ่ พ่อแม่พี่น้อง ไปหาซื้อของอยู่ของกินให้ทางช่างเพิ่นแหน่เนาะ
โดย
ขนเครื่องขนของเมือไว้เลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางเอื้อยเพิ่นก็สิปะให้ทางช่างเพิ่นนอนนี่พ่อแม่พี่น้อง
เอาไปใส่รถลูก อย่าใส่รถลูก
ทางน้องก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อเอื้อยเด้อ บัดนี้เด้อ โดย สบายดีเอื้อย โดย เนาะ ป้า คอเอื้อยเพิ่นแดงเบิดพ่อแม่พี่น้อง เป็นได้จักมื้อแล้วนี่
เป็นทิศแล้วเนี่ย ตอนแรกเป็นที่ทางหลัง
โดย บัดนี้ได้ยาทาแล้วบ่บัดนี้
ได้แล้ว
โอ้ย ดีใจนำเอื้อยเนาะ
โดย
สิได้เฮือนงามเลย กลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย ทางปลอดภัยเด้อ
โดย กันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวบัวก็ได้มาแวะมาเยี่ยมมายามทั้งเอื้อยหล่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ กับทั้งช่างเพิ่นก็หากะมามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ถือว่ามาใส่คือใส่คางพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าสิมุงหลังคาใส่แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ดีใจนำเอื้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ทางเอื้อยเพิ่นก็สิเอาเสื้อผ้าเนาะ เมืออีกเฮือนหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่ากระต๊อบน้อยหรือว่ากระตูบน้อยนี่เนาะ สิปะให้ทางช่างเพิ่นนอนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางเอื้อยเพิ่นก็สิกลับไปนอนเบิ่งเก่าหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาแวะมายามทางเอื้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวบัวก็สิได้ขอตัวไปก่อนเนาะ ฝากติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวเนาะ พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆ สาวบัวก็สิได้ขอตัวกลับก่อนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี